ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับ ได้พามา ชมหลังจาก ช่วงเช้าครับได้เอา หญ้าให้ งัวไปชุดหนึ่งแล้วครับไปรถหนึ่งแล้วนะครับช่วง เที่ยงครับ เขาก็เอาฟางมาใส่ไว้แบบนี้แหละครับเอาฟางมาใส่ไว้นะครับ ก็รู้สึกรู้สึกว่ากินดีนะครับกินดีนะครับ สำหรับฟางใหม่นะครับปีนี้ครับฟางใหม่ปีนี้ ว่าก็กินดีนะครับ ผมเอาใส่ไว้ ตอนเที่ยงครับสองก้อนครับนี่ครับเอาฟางใส่ไว้สองก้อนนะครับ กับงัวอีกหกตัวครับนี่ครับงัวยกฟางนี่หกตัวนะครับ ผมเอาฟางใส่ไว้ สองก้อนครับ ให้เขาได้กินนี่ครับช่วง เที่ยงครับ กินดีครับกินดีนะครับ กินดี ฟางไม้นะครับเป็นฟางไม้นะครับผมก็เลยมาเก็บเล็กเก็บน้อยครับฝากพี่น้องชาวงัวเฮานะครับ ตามภาษาของคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับ ในช่วงเที่ยงเที่ยงนะครับ ขอให้มีไว้ในร่างนะครับเอามีไว้ในร่างให้เขาได้กินนะครับเวลาใดเขาก็ได้กินตลอดเลยนะครับ ขาดไปเลยคือเกลือแร่นะครับเกลือแร่ผมก็ใส่ไว้แบบนี้แหละครับแฝนไว้นะครับเกลือแร่ ตลอดเลยนะครับ กินดี ฟางไม้ปีนี้ผมก็เอาไว้ สองร้อยก้อนครับ สองร้อยก้อนก็ยังบ่ทันใน เอามาไว้อีกครับ บ่ทันสั่งซื้ออีกครับ เอามาไว้เพื่อนี่ จากเจ้าเขาเดือนพฤศจิกาครับไปปลายมานะครับ ปลายเดือนพฤศจิกาถึงปลายเดือนธันวาครับเดือนหนึ่งนะครับ ว่ากินฟางไหม หมดไปแล้วครับหมดไปแล้วนะครับร้อยก้อนแล้วครับนี่ครับ กับวัว ยี่สิบตัวครับ วัวยี่สิบตัวนะครับ เดือนละร้อยก้อนนะครับเบิดไปแล้วครับฟางไหมครับ ผมมากินแบบนี้นะครับถ้าเขากินหมดนะครับกินหมดผมก็เอาใส่ไปอีกครับ บ่หมดผมบ่ใส่นะครับบ่ใส่นะครับให้เขากินให้หมดเลยนะครับ อยู่ด้านหน้าอยู่ด้านหน้าก็คือกันครับคือกันเลยนะครับกินหมดผมบ่ใส่บ่หมดผมบ่ใส่นะครับ เพราะว่าผมก็ได้เอาไปเลี้ยงน้ำครับเอาไปปล่อยเลี้ยงอันนี้ก็ตัดหญ้าให้กินครับ อ่าสิบตัวหนึ่งเอาไป เลี้ยงนะครับสิบตัวหนึ่งยืนพื้นก่อนนะครับคือขังคอกไว้ก่อนนะครับช่วง อ่าผมสูบน้ำใส่แปลงปล่อยครับเขากำลังเขียวขึ้นนะครับ ผมก็สิปล่อยลงไปให้เขาได้กินอีกนะครับให้ล่อย ให้หญ้าเขียวขึ้นก้อนครับ หลังจากสูบน้ำใส่ผมก็ขังไว้ก่อนนะครับ สลับกับไปแปลง ที่เขาทำหน้าล่ะครับเอาไปปล่อยแปลงทำหน้าน้ำสลับกันน้ำนะครับให้เขาได้ไปยางนะครับ บ่ได้ขังไว้ตลอดนะครับ นี่คือการจัดการและว่าการวางแผนนะครับ ช่วงปลายเดือนธันวานะครับ ช่วงหญ้า ย่างบ่เจริญเติบโตเต็มที่นะครับเพราะอากาศมันหนาวนะครับมันมาอากาศหนาวหญ้าเขาก็ห่อโตนะครับ บ่สามารถยืดเร็วเติบโตเร็วได้นะครับ ที่แน่ๆก็คือฟางนี่แหละครับให้เขากินตลอดเลยฟางใหม่ๆหอมๆนะครับ บ่ได้เอาอันใดใส่นะครับให้เป็นธรรมชาตินะครับ บางคนบางท่านก็เก็บไว้โดนๆนะครับ มันก็เป็นฟางเก่านะครับงัวก็ กินแน่ว่ากินแน่นะครับเนี่ยคือ มีผลนะครับมีผลมากๆเลยนะครับเก็บไว้โดนๆ ฟางใหม่ไม่กินหอมครับกินตลอดนะครับขอให้มี นี่ครับ ใส่ไว้แบบนี้แหละครับสองก้อนนะครับกับงัวหกตัว กินตอนกลางวันไปเบิดกับตอนกลางคืนเขาก็กินอีกครับ ตอนกลางคืนเขาก็กินอีกนะครับผมก็เลยมาสำรวจดูงัวน้ำนะครับ เพราะว่าผมก็ติดไฟโซลาร์เซลล์ไว้นะครับ สามสี่หลอดนะครับติดไว้นะครับให้แสงสว่างให้เขาเลยนะครับตลอดคืน นะครับการดูแลเรื่องการเอาใจใส่แบบนี้แหละครับ บ่ได้ใส่หยังนะครับบ่ได้ใส่หยังเลยนะครับ นี่ครับบริเวณคอกอีกสามตัวนึงก็ไปกินน้ำแล้วครับกินน้ำ บางตัวก็นอนนะครับตอนเที่ยง อากาศเย็นหนาวนะครับ มีนอใส่กินดีหอม ครับ เอาไว้สองร้อยก้อนนะครับก็ เหลืออยู่ร้อยก้อนนะครับก็สิกินเดือน มกราครับ หลังจากนั้นหญ้าก็ฝนตกลงก็สิเขียวงามนะครับหญ้าหลายแล้ว ฟางเขาก็จะไม่ค่อยได้กินนะครับเขาสิไปเน้นหญ้านะครับ เดือนกุมภาพันธ์มีนาก็เริ่มมีฝนมีความชื้นหญ้าก็จะเริ่มเติบโตเขาก็สิไปเน้นหญ้านะครับ ก็สิไปเลี้ยงกินอีกเดือน ก็แล้วครับ ใกล้ๆเดือนกรกฎาคมแล้วครับเขาจะเลี้ยงกินอีกช่วงหนึ่งนะครับงัวเขาจะกินฟางเป็นช่วงอยู่นะครับ ครับท้ายคลิปนี้ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้รับชมทุกคนทุกท่านนะครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข่ยาได้มีนะครับบุญกุศลน้ำตุ่ม น้ำสู้ทุบาทยางครับท้ายคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามให้น้ำนะครับเด้อแจ้งเตือนคลิปต่อไปครับผม ท้ายคลิปนี้ก้าวเข้าว่าสวัสดีครับ